สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคมนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็สามารถปิดบวกได้ 12.35 เหรียญนะคะ โดยในช่วงแรกก็ไปทำโลที่บริเวณ 1,308.74 นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ หลังจากที่ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์เนี่ย เพิ่มขึ้นเกือบ 7,000 รายนะคะ มาอยู่ที่ระดับ 343,000 รายนะคะ อันนี้ก็สูงกว่าคาดที่ 339,000 ราย แล้วก็สูงกว่าก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ที่ 334,000 ราย อันนี้ก็เลยทำให้ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ดีนะคะ สำหรับปัจจัยบวกที่สนับสนุนราคาทองคำในวันนี้ก็คือค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ ส่วนปัจจัยลบก็คือการขายทองคำอย่างต่อเนื่องของกองทุน SPDR นะคะ เมื่อวานขายออกอีก 2.41 ตัน ส่วนในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะมีการประชุม FOMC นะคะของสหรัฐในวันที่ 30 แล้วก็ 31 กรกฎาคมนะคะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองมีความผันผวนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในสัปดาห์หน้า สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ นอกจากจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์แล้ว ก็มียอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ ที่เพิ่มขึ้น 4.2% อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมากกว่าการคาดการณ์ค่อนข้างมากนะคะ คาดการณ์ที่ 1.1% ตัวเลข แล้วก็ ตัวเลขของญี่ปุ่นที่ประกาศเมื่อเช้านะคะ ก็มีดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ ทั่วประเทศก็ปรับเพิ่มขึ้น 0.4% อันนี้ก็มาจากราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วน ทางด้านจีนนะคะ ก็มีการประกาศลดภาษีการค้า แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจรายย่อยที่มีรายได้น้อยกว่าเดือนละ 20,000 หยวนนะคะ นี่ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนวันที่ 1 สิงหาคม นี่ก็เป็นหนึ่งในแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะ ส่วนทางด้าน ประธานาธิบดีโอบามานะคะ ก็มีการกล่าวสุนทรพจน์นะคะ พูดถึงจุดยืนของพรรคเดโมแครตนะคะ ก่อนการอภิปรายงบประมาณรอบใหม่ โดยมุ่งเน้นไปที่ประเด็นความก้าวหน้าของเศรษฐกิจนะคะ เรามาดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำกัน ก็หลังจากที่ลงไปทำโลที่บริเวณ 1,308 นะคะ แล้วก็กลับขึ้นมาได้ สามารถยืนเหนือ 1,330 ได้ในขณะนี้นะคะ แล้วก็เส้น MACD นะคะ ของกราฟในราย 4 ชั่วโมงก็กำลังตัด Signal Line ขึ้นมา ก็ยังมองว่ามีแนวโน้มที่จะไป ต่อได้นะคะ ก็มีแนวต้านที่บริเวณ 1,340 แล้วก็ถัดมา 1,350 นะคะ ส่วนแนวรับมีที่บริเวณ 1,324 แล้วก็ 1,310 เมื่อคืนดาวโจนส์ปิดบวกได้เล็กน้อยนะคะ 13.37 จุด อันนี้ก็เป็นผลจาก การประกาศผลประกอบการของ Facebook นะคะที่ออกมาดี อันนี้ก็เลยทำให้ มีแนวโน้มในเชิงบวกนะคะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบใน SMEX นะคะปิดบวกได้เล็กน้อย 10 เซนต์นะคะไอซ์เบนเพิ่มขึ้นมา 60 เซนต์นะคะ ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะค่าเงินบาท อยู่ที่ 31.04 นะคะปิดไปที่ 31.04 iShares Silver Trust ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะแต่ว่าSPDR ขายออกอีก 2.41 ตันนะคะ สำหรับภาพเทคนิคของ Silver โลหะเงินก็ปิดบวกได้เล็กน้อยนะคะโดยมีแรงขายระหว่างวันลงไปทดสอบที่บริเวณ 19.8 นะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแล้วก็มายืนเหนือ 20.2 ได้วันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ 20 นะคะแล้วก็ 19.8 แนวต้านที่ 20.4 แล้วก็ 20.7 ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ค่าเงินบาท ยังคงวิ่งไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะโดยมีกรอบล่างอยู่ที่บริเวณ 30.8 ค่ะแล้วก็กรอบบนที่ 31.2 นะคะแนวรับอยู่ที่บริเวณ 30.8 แล้วก็ 30.6 แนวต้านที่บริเวณ 31.2 แล้วก็ 31.3 ส่วนราคาน้ำมันดิบไอซ์เบนนะคะ rebound ขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 108 โดยราคาน้ำมันก็ยังยืนอยู่เหนือเส้น moving average 200 นะคะแสดงว่าก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่วันนี้มีแนวรับที่บริเวณ 107 นะคะแล้วก็ถัดมา 106 แนวต้านที่บริเวณ 108 แล้วก็ 109 ส่วนเซ็ต50นะคะเมื่อวานเซ็ต50ก็ถูกเทขายนะคะโดยเฉพาะในช่วงบ่ายจาก ความเสี่ยงทางการเมืองนะคะเป็นตัวกดดันทำให้ราคาเนี่ยร่วงหลุด 1,000 จุดนะคะ แต่เราก็ยังมองว่าตอนนี้ยังแกว่งตัวอยู่ในแนวโน้มกรอบขาขึ้นอยู่นะคะก็ยังมีแต่มีความเสี่ยงที่อาจจะไหลลงมาแรงๆได้เหมือนกันนะคะ MACD เริ่มตัดเส้น Signal ลงมา แล้วก็ RSI ก็ร่วงหลุดระดับ 50 นะคะก็ต้องจับตาดูว่าวันนี้จะมีแรง rebound ไหมนะคะแล้วก็วันนี้มีแนวรับที่บริเวณ 975 นะคะแล้วก็ 960 แนวต้านที่บริเวณ 1,000 แล้วก็ 1,010 จุดสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ